นัสโบนัสเข้าแล้วเพื่อนๆ ในที่สุด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกมสล็อตโลมานะครับ งบก็อยู่ที่300 บาทนะครับ ไปลุยกันเลยครับ มาล่าโบนัสเกมนี้กัน ก็เกมนี้ผมเล่น เล่นแล้วดวงไม่ค่อยดี วันนี้ผมก็จะมาลอง เกมที่เล่นแล้วดวงดีๆนะ แตกง่ายๆ ก็จะมีแนะนำเพื่อนๆเลยนะ ไปตามดูกันได้ ง่ายจริงไม่จกตาแน่นอนครับ เพราะว่าผมเล่นก็เน้นทำกำไรอยู่แล้ว เกมนี้ก็ ผมก็ว่ามันโอกาสได้กำไรมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ ตานี้เหมือนจะเข้าฟรีไปแล้วนะกดมาไม่กี่ครั้งเอง โอ้ ขอโทษที่สบประมาทไปดูกัน free spin เราจะได้อะไรไหม ไอ้เยอะไปกันเลย มาขอโบนัสหน่อยดิ โบนัสโบนัสโบนัสโอ้โหโบนัสไม่ได้เลย ไม่เข้าโบนัสเลยจนหมด free spin แล้วนะ ใจร้ายมาก ผมบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยจะโชคกับเกมนี้เท่าไหร่ ผมจะชอบเล่นเกมพลิกกับเกมจักรพรรดินี ผมชอบเรียกชื่อเป็นภาษาไทยนี่แหละเข้าใจกันง่ายดี เดี๋ยวผมขึ้นแนะนำให้นะครับ ตามดูกันได้เลย เอาละงบคลิปนี้ก็300 บาท วันนี้เราจะได้กำไรไหม300 บาทของเรา แต่ตามจริงถ้าเกมนี้ถ้าเข้าโบนัสก็กำไรเน้นๆแหละ เพราะว่าโบนัสเกมนี้นี่ ฟันสิงโตโดนครั้งเดียวก็ได้แล้วเยอะแยะ ผมจำอัตราจ่ายไม่ได้นะตอนฟันเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น45 บาทมาแล้ว มาอีกไม่มาลุ้นลุ้นลุ้น พูดไม่ค่อยจะเป็นคำนะ เวลาลุ้นลุ้นนี่ ทำไมต้องฟันโบนัสเราทิ้งด้วย <laughs> ไปต่อครับ เฮ้ยโบนัสลงมา2อันแล้ว มา45 บาท ต้นทุนเรา300 บาทนะทุนเกมนี้ มา กำไรจงมา เต็มจอครับ 40 บาทครั้งเดียว มาอีก 20 60 บาทแล้ว อีกไหม แม่ขอ free spin สักหน่อยก็ไม่ได้นะ มาทุน300ตอนนี้อยู่ที่235 บาท ไปกันเรื่อยๆนะ ไม่ย่อท้อกับโบนัสนะ กลิ้ง กลิ้ง เราไปกันอย่างรวดเร็ว เฮ้ยแจกันไม่ได้อะ เต็มจอ 80 บาทครับผม จังหวะนี้ เราไม่ลงง่ายๆนะ 200นะ มา โล่มา 30 บาทแล้ว ได้ดาบอีกไหมเนี่ย ดาบนี่เต็มเต็ม 60 บาทเป็น 90 แล้ว แจกันอีกไหม แจกันอีก หมด โอ้โห หมดนะฮะ 95 บาท 300 บาท ตอนนี้เราเหลือ 250 บาทนะ มาโห สิงโตซะน่ากลัว 10 บาท มา เต็มจอแบบนี้ 50 ถือว่าเป็นการกดที่คุ้มค่า 280 บาทนะ มันกดไปแค่ 20 บาทอะกดมาตั้งนาน 2 คอมโบ ได้อีกไหม ไม่ได้ละ โบนัส โบนัส วายมันไม่กลายเป็นโบนัสวะ ได้สักหน่อยเถอะโบนัสเนี่ย คอมโบก็ไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เราเล่นกันชิวๆ นี่ 300 บาทเราก็ยังอยู่ที่ 300 อยู่นะ นี่ยังอยู่ในเกณฑ์ 300 อยู่เลยเนี่ย 255 บาท เพิ่งกดไป 50 บาทเอง หนึ่งมาไหม มาไหม มาสักที แจกัน นี่ แบบนี้มีลุ้น free spin ไม่มีลุ้นเลย ตัดความหวังกันมาก ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมาก คนดูทุกคนนะ ผมใส่ใจทุกคนนะครับ ใครคอมเมนต์อะไรผมจะมาตอบ ใครอยากดูคลิปแบบไหนผมก็จะทำให้ดูนะ ถ้าคอมเมนต์บอกผม ผมจะได้รับรู้นะ นี่ ตอนนี้เราเพิ่งหมดไป100บาท เราก็ยังไม่ย่อท้อ นี่คอมโบอีก โล่นี่มีโอกาสได้ไหมครับ 3แล้วครับ ขออีกแค่ครั้งเดียวครับ โล่ไหมครับ โอ้โห free spin ให้ผมก็ไม่ได้ โบนัส โอ้โห โบนัสเรียงกัน2อัน เฮ้ย เล่นแบบนี้มันเสียวนะนี่ โบนัสไหมโบนัส เห็นวายเป็นโบนัสแล้ว ตาลายไปหมดแล้วตอนนี้ 110 บาทแล้วนะครับตอนนี้ นิ่ง นิ่งเลย นิ่งแบบนี้ ตอนนี้ลงมาที่ 80 แล้วนะ เราจะขึ้นให้สุดลงให้สุดไหม คลิปนี้มาติดตามชมกันให้จบเลยนะครับ ลงก็ต้องมีขึ้น โบนัส โบนัสเข้าแล้วเพื่อนๆ ในที่สุด 300 ของเรามาดูกัน ทุน 300 นะครับ โอ้ย ไม่ใช่แค่แกหรอกร้อง กูก็ร้อง มา ฟันไปเน้นๆ ได้ป้องกัน 45 บาท ทุน 300 ของเรานะ จะได้เมกาไหม ฟันไปแรงๆเลย เข้าไป โอ้โห มันหลบ มันหลบ เพื่อนๆ มันหลบ ฟันไป นี่ 2 ดอก ฟันโดนแบบนี้เท่าไหร่ 345 บาทนะ ว้า มา บวกมา100แล้ว ฟันไปเต็มๆ ฟันให้โดน ฟัน มันหลบอีกแล้ว กลางกลาง ป้องกัน ป้องกันให้ได้ อย่างน้อยก็บวกมา 45 บาทนะ มาขอฟันอีกสักดอกก็พอใจแล้ว มา ฟันโดน เยี่ยมครับ นี่300บวกเต็มเต็มแล้วเพื่อนๆโลมาเกมนี้ ในที่สุดผมก็บวกโลมาได้นะ มา ฟันอีก ฟันอีก ฟันให้โดน ฟันให้โดนมันหลบ มันหลบ อันกลาง อันกลาง ป้องกัน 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 นี่700ต้นทุนเรา300นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ300บวกมา800นะครับ ก็อยู่ที่500เดี๋ยวผมตัดเศษก่อนนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ผมได้กำไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อน อ้าว ได้มาอีก5บาท50 บาทนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวถอนเงินก่อน สวัสดีครับ